รับอาจารย์ยิ่งศักขาอาจารย์ขาสวัสดีโควิดในรอบนี้ถือว่าสาหัสเนาะอาจารย์เนาะแต่ก็มีหลายๆคนในวงการบันเทิงก็ออกมาช่วยช่วยเหลือกันทําอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นอาจารย์ทําโครงการยิ่งสุขอาจารย์ทําอะไรบ้างคะอาจารย์นิสัก็ทำเป็นระกับข้ามนาควอาจารย์เอาทุนมาจากไหนออกเองสิ เริ่มต้นทาง่ายๆนะครับทุกคนสามารถทําได้ใกล้บ้านช่วยกันแค่ใกล้บ้านไม่ต้องไปทําระดับประเทศเราไม่ได้เป็นคนใหญ่โตเราทําแค่แถวบ้านเราก็จะคุยคุณมีหลักฐานไหมคะตรวจแล้วค่านี่ค่ะอย่างนี้อย่างนั้นว่ากันกี่ค,คนอ,อาจารย์นิสัก็รีบทํากับข้าวแล้วก็ให้โมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปส่งใน,น,นในครัวก็คือ เราใช้คนไม่กี่คนเพราะตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโรงเรียนต้องปิดอาจารย์ยิ่งศักก็ไม่มีนักเรียนเลยมา2ปีแล้วเงินค่าเราเรียนซักกระบาทหนึ่งจากการเรียนทำอาหารก็ไม่มีแต่อาจารย์ยิ่งศักยังมีถ้วยชามลำไหกระทะหม้อเต็มไปหมดหหอาจารย์ก็หยิบออกมาทําประโยชน์ถ้าทากับข้าวใส่กล่องทีนี้วันแรกๆทำนะครับก็ไปซื้อกล่องพลาสติกมาหนังยางมัดแล้วก็ซิลคิงฟิลเพราะคือต้องคิดถึงอนามัยอ่ะ โอ้ตายแล้วมอเตอร์ไซค์เขย่าไปเขย่ามาแกงหกบ้างหลักอะไรบ้างหลักโอ้โหรีบขับรถไปเลยนะคะยกโทรศัพท์ไปหาซื้อเครื่องซีลอะซิสเป็น่องซีลมาเพื่อการนี้สั่งพลาสติกมาแล้วก็ซื้อแพ็คมาพันแพคซีลสามหลุมมีข้าวมีกับมีผักแล้วก็มีไข่ต้มทุกวันเอาให้ปลอดภัยใจแล็นก็สะอาดที่สุดเลยแล้วไปถึงเนี่ยเอาซ่อมจิ้มเข้าไมโครเวฟเขาก็รับประทานได้โจานจ้า โอ้โอนุโมทนาอาจารย์ล้วเวลาไลฟ์ก็ไลฟ์ตรงนั้นเลยใช่ไหมคือบอกตามตรงนะคะทุกๆคนเลยว่าสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำไม่ได้หวังว่า,จ,าจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่ประจักษ์แต่อยากทําตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่าคุณนี่ย จะมือไม้สั้นยาวใหญ่โตแค่ไหนคุณก็สามารถเกลือกููคนอื่นได้และที่สําคัญฉันเป็นพ่อเราต้องทําตัวอย่างให้ลูกเห็นว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามในชีวิตเราก็ไม่ควรทิ้งคนอื่นที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วอาจารย์ดูแลแต่คนอื่นแล้วดูแลตัวเองยังไงบ้างอาจารย์ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะอย่างทุกๆคนหรือคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ยิ่งสักต้องถามนิดนึงว่าเก็บตัวอยู่กับบ้านเดินไปเดินมาก็ชงกาแฟนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยสารพัดเชื่อไหมคะคุณผู้ชมคะ กาแฟหนึ่งแก้วที่คุณดื่มเป็นประจำถ้าคุณไม่ศึกษาและไม่เอาใจใส่ก็เป็นผลเสียกับสุขภาพได้เพราะฉะยิ่งสักโดนมาแล้ว ชงกาแฟเช้าขึ้นมาก็หนึ่งเหยื่อกาแฟ2อครีม2น้ำตาลสอง oh. เยอกใหญ่ก็คิดมมว่าไม่เป็นอะไรวละสองสามแก้วกระปาเข้าไปหช้อนนะ <laughs> ก็คือเต็มที่เพราะไม่ได้คิดอะไรไงคะทีนี้มีวันหนึ่งตื่นนอนนะคะคือละสามผลสี 4, ล่ผลเข้าห้องน้ําปัสสาวะถ้าหากเข้าห้องน้ําปัสสาวะสามผลสี 4, ล่ผลนี่ไม่ดีแล้วก็ <laughs> เลยมีความรู้สึกเอ้ ฉันว่าฉันไปตรวจสุขภาพดีกว่าอะ,อะไรต่อมีอะไรมาหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะยิ่งสักถูกเชิญไปพบเป็นนักกาหนดอาหารอาจารย์ยิ่งสักดงดกินกาแฟนะคะอาจารย์คำ<อ>พูดคำนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าคะ่ะงดดื่มกาแฟค่ะกาแฟของอาจารย์ไม่ดีต่อสุขภาพคือมันมีความรู้สึกว่าตัวเองชีวิตไม่เป็นปกติท้อแท้เออฉันจะทํายังไงดีแต่อาจารย์ยิ่งสักอะ ก็ดื่มกาแฟดําแทนก็ไม่ให้อะไม่ฟินมันไม่ฟินเพราะเรากินกาแฟรสไหนก็เป็นแบบนั้นถ<ช>ือว่าก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ยิ่งศักก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันน่าจะออกจากวงการหรือว่าเตรียมตัวพักได้แล้วนะพอดีพอดีอาจารย์วิโรจน์คนที่อาจารย์ยิ่งศักิ์เคารพนับถืออาจารย์ยิ่งศักิ์มองเขาเป็นไอดอลคุณผู้ชมเชื่อไหมคะอายุ74่อะค่ะเพาน่ารักมากแล้วเขามาคุยกับยิ่งศักก์ มุยหน้ามุยหน้าไม่เป็นลายไม่เป็นรกดับบ้านเขาก็ให้อาจารย,ย์ยิ่งศักดิ์หนึ่งถุงถุงใหญ่มากนะคะบอกตรงๆนี่ไม่ได้นินทาแต่มีกาแฟคอร์ดิพลัสกล่องเดียวใหญ่แต่ถุงให้แค่นั้นเ <c oughs> ขาบอกกาแฟนี่ดีนะยิ่งศักดิ์ไปลองกินดูไม่ได้ใส่น้ําตาลเ <c oughs> <ๆ S 1> พราะเขาบอกไม่ใส่น้ําตาลเอาอีกแล้วแม่นักกาหนดอาหารก็บอกกับฉ<อ>ันว่ามาให้ใส่น้ําตาลมันจะได้เรื่องไหมอ่ะเออก็ไม่คิดอะไรคุณผู้ชมเจ้าคาไหนๆพี่เอามาให้นะคะก็ฉีกซองชงอู้ คุณผู้ชมเจ้าขาเดี้ยนพูดจากปากจริงๆกาแฟคอร์ดิพลัสกรีนหอมเหลือเกินรสชาติกลมกลม่อมหวานพอดีพอดีโดยที่เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมีครีมที่ไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลและที่สำคัญนี้อันนี้สำคัญเลยนะทุกคนเป็นกังวลค่ะมีถังเช่ามีเกากี้แล้วก็มีเห็ดหลินจือสกัดแต่ไม่มีกลิ่นสมุนไพรออกมาเลย โอ๊ยพอดื่มไปเสร็จนะโอ๊ยกาแฟถ้วยโปรดฉันกลับมาแล้วออฉันดีใจแล้วฉันได้กาแฟถ้วยโปรดใช่ไหมชีวิตชีวากลับมาทันทีเลยกลับมานั่งทบทวนสิ่งที่แม่นักกำหนดอาหารพูดโอเคฉันจะปรับปรุงตัวเองใหม่ชีวิตใหม่ออฉันก็เริ่มไปเดินเดินในน้ําใส่ากางเกงบิกินี่เกล้าควนะบคุมอาหารออกกําลังกายพักผ่อนเพียงพอเพราะเวลาจะดื่มกาแฟแบบที่เคยดื่มไม่ คอร์ดี้พลัสดีกว่าอุ้ยรู้สึกมีความสุขแล้วขอโทษนะคะวันนี้ฉันแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นวัยรุ่นนะคะอาจารย์นี่สศกมีความสุขว่าเรากระฉับกระเฉงเรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจนะคะแล้วก็ประกอบกับการที่เราออกกําลังกายได้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ยิ่งศักมานะคะอาจารย์ิ่งักก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าช่วงโควิดแบบนี้ w o r k f r o m Home คุณต้องดูแลอยู่กับบ้านต้องระวังสุขภาพให้มากมาก จะดื่มจะกินอะไรเดี๋ยวพลัง้งเผลอแล้วเกินเลยถ้าวันนี้กาแฟที่บ้านของคุณผู้ชมหมดนะคะจรยงศัสักแนะนําค่ะลองเปลี่ยนนะคะแบบที่อาจารย์นิสักบอกนะคะเป็นกาแฟคอร์ดิพลาสิกค,ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อค่ะยกโทรศัพท์เขาก็มาส่งได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ